ยินดีต้อนรับสู่แนวหน้าของแฟชั่นระดับโลก ในฐานะที่จีนเป็นหนึ่งในตลาดที่ใหญ่ที่สุด และทรงอิทธิพลที่สุดสำหรับแบรนด์แฟชั่นหรูหรา จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เหล่าคนดังชาวจีนกำลังก้าวขึ้นมาเป็นสไตล์ไอคอนที่ทั่วโลกกำลังจับตามองมากที่สุด ไม่ว่าจะบนพรมแดงอันหรูหรา หรือในวันหยุดพักผ่อนสบายๆ คนดังเหล่านี้ก็สามารถผสมผสานเสื้อผ้าที่ทันสมัยเข้ากันได้อย่างลงตัวทำให้พวกเขาเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์เทรนด์ใหม่ๆ รสนิยมที่ไร้ที่ติ และการทดลองที่กล้าหาญของพวกเขากำลังนิยามความสง่างามแบบสมัยใหม่ และสร้างผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ ต่อวงการแฟชั่นนานาชาติ หากคุณกำลังมองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆสำหรับตู้เสื้อผ้าของคุณ ลองมาดูคนดังชาวจีน ผู้มีสไตล์โดดเด่น สิบเก้า คนนี้กันเลยครับ หยางหยาง นักแสดงชาวจีนผู้มากความสามารถคนนี้ มีความสามารถที่โดดเด่น ในการสวมใส่เสื้อผ้าได้ทุกสไตล์อย่างสง่างามและมีเสน่ห์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ทำให้เขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสไตล์อย่างแท้จริง คุณมักจะพบว่าพระเอกหนุ่มผู้เป็นที่รักคนนี้ แต่งกายด้วยชุดสูทที่ดูเนียบและตัดเย็บอย่างประณีต เมื่อเข้าร่วมงานสำคัญสำคัญ ซึ่งบ่งบอกถึงความสง่างามที่ละเอียดอ่อน แต่เขาก็สามารถเปลี่ยนมาใส่ชุดสตรีทแวร์ที่ใส่สบายได้อย่างง่ายดายและมีสไตล์เท่าเทียมกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสไตล์ที่ผ่อนคลาย แต่ก็ยังคงความเนียบไม่ว่าจะเลือกใส่ชุดอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นชั้นสูง หรือเสื้อผ้าลำลอง หยางหยางก็สามารถทำให้ผู้คนเหลียวมองได้อย่างง่ายดาย ตอกย้ำสถานะของเขาในฐานะสไตล์ไอคอนตลอดกาล และสัญลักษณ์ของความสง่างามที่เรียบง่าย เสี่ยวจ้าน นักร้องและนักแสดง เสี่ยวจ้าน โด่งดังอย่างมหาศาลจากบทบาทสร้างชื่อในซีรีส์จีนยอดนิยม The Untamed ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตอกย้ำสถานะของเขาในฐานะดาราคนสำคัญ ในวงการแฟชั่นที่มีการแข่งขันสูง เขาก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ในฐานะบุคคลสำคัญ โดยภูมิใจที่ได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลก ให้กับแบรนด์ชั้นนำอย่างทอตและบูเชรอง ซึ่งสะท้อนถึงเสน่ห์ที่แพร่แพร่ไหของเขา นอกเหนือจากรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ แฟนยังดึงดูดใจกับสไตล์ที่ดุดัน และมีเอกลักษณ์ของเขา ที่ผสมผสานความซับซ้อนเข้ากับความมีชีวิตชีวาได้อย่างง่ายดาย และบุคลิกที่สดใส และมีเสน่ห์ที่เปล่งประกายในทุกการปรากฏตัวต่อสาธารณะ อิทธิพลของเขาในทั้งวงการบันเทิงและแฟชั่น ยังคงเติบโตอย่างก้าวกระโดด หนิงหนิง หนิงหนิง แบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลกคนล่าสุดของเวซาเช่ มีเสน่ห์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ นอกเหนือจากช่วงเสียงร้องที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ และทักษะการแสดงที่น่าดึงดูดใจ ในฐานะสมาชิกชาวจีนของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้เอสปา ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงแล้ว หนิงหนิงยังเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางจากสไตล์ที่โดดเด่น และเป็นผู้นำเทรนด์ที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของแฟชั่น เมื่อไม่ได้อยู่บนเวที คุณจะพบว่าเธอแต่งตัวในสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะสไตล์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุคอีโม เช่น รองเท้าบูทที่ดูจัดจ้าน เสื้อผ้าสีดำที่ดูโฉบเฉี่ยวที่เพิ่มความลึกลับ และเครื่องประดับชิ้นใหญ่ที่บ่งบอกถึงตัวตนที่เติมเต็มสไตล์ที่โดดเด่นของเธอ การเข้าถึงแฟชั่นที่กล้าหาญของเธอทำให้เธอกลายเป็นสไตล์ไอคอนที่แท้จริงสำหรับคนรุ่นใหม่ หลินอี้ นักแสดงและนายแบบชาวจีนผู้มีเสน่ห์คนนี้ มียอดผู้ติดตามจำนวนมหาศาล ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงรูปลักษณ์ที่ดูเป็นหนุ่มน้อยอันน่าดึงดูดใจ และรสนิยมแฟชั่นที่สมบูรณ์แบบและหลากหลาย ซึ่งโดนใจผู้ชมอย่างลึกซึ้ง การเลื่อนฟีดออนไลน์ที่สวยงามของหลินอี้ เผยให้เห็นถึงการแสดงแบบที่หลากหลายและมีชีวิตชีวาของดาราคนนี้ ตั้งแต่สไตล์สตรีทแวร์แบบสบายๆและอินเทรนด์ที่เข้ากับพลังวัยรุ่นของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไปจนถึงชุดสูทที่คมกริบและดูซับซ้อน ที่แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์อันเป็นผู้ใหญ่ของเขา ความสามารถของเขาในการเปลี่ยนผ่านระหว่างสไตล์ที่หลากหลายเหล่านี้ได้อย่างราบรื่น ทำให้เขาเป็นแหล่งแรงบันดาลใจด้านสไตล์อย่างต่อเนื่องสำหรับหลายคน ฟ่านเฉิงเฉิง แม้ว่าเขาอาจจะเดบิวต์มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูอ่อนเยาว์และหน้าเด็ก แต่ฟ่านเฉิงเฉิง น้องชายผู้มีพรสวรรค์ของนักแสดงหญิงชื่อดัง ฟ่านปิงปิง ก็ยังคงแสดงออกถึงลุคแบดบอยที่โดดเด่นอย่างสม่ำเสมอ ในเรื่องรสนิยมแฟชั่นที่พัฒนาอยู่ตลอดเวลา เขาหลีกเลี่ยงชุดผู้ชายแบบเดิมๆอย่างมั่นใจ โดยมักจะเลือกเสื้อผ้าที่สะท้อนถึงความขบถและสไตล์ที่ดูจัดจ้านมากขึ้น ฟ่านเฉิงเฉิง มักจะเลือกสวมแจ็คเก็ตมอเตอร์ไซค์สีดำเงางาม ซึ่งเพิ่มความเท่และความกล้าหาญให้กับชุดของเขาในทันที และจับคู่กับต่างหูห้อยระย้าที่โดดเด่นซึ่งเติมเต็มลุคอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา สไตล์ที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์ของเขา ควบคู่ไปกับความนิยมที่เพิ่มขึ้น ทำให้เขาเป็นผู้นำเทรนด์ที่ไม่กลัวที่จะท้าทายบรรทัดฐานของแฟชั่นผู้ชาย แองเจล่าหญิงหญิง เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อบนเวทีอันเป็นเอกลักษณ์ว่าเองเจล่าเบบี้ ดาราผู้ทรงอิทธิพลชาวจีนคนนี้ได้รับความสนใจจากทั่วโลกอย่างมหาศาล ไม่เพียงแต่จากอาชีพนางแบบที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสามารถในการแสดงที่น่าดึงดูดใจของเธอด้วย ในขณะที่เองเจล่าเบบี้เป็นที่รู้จักอย่างไม่ต้องสงสัย ในการเข้าร่วมงานอีเวนต์ระดับสูง ด้วยชุดโอตกูตูอันน่าทึ่งที่ทำให้ผู้คนเหลียวแหลง เธอก็ยังโดดเด่นในการสวมใส่ชุดที่น่าสนใจ และดูชิคอย่างง่ายดายในวันหยุดพักผ่อน สไตล์ในวันหยุดพักผ่อนของเธอมักจะผสมผสานความสบายและความหรูหราได้อย่างลงตัว โดยเลือกใช้รองเท้าผ้าใบที่ทันสมัย จับคู่กับกระโปรงเทนนิสสุดเก๋ ทั้งหมดนี้เข้ากันได้อย่างราบรื่น ด้วยกระเป๋าหรูหราอันเป็นที่ต้องการ แนวทางที่หลากหลายของเธอในการแต่งกาย แสดงให้เห็นถึงความสามารถของเธอในการเชี่ยวชาญทั้งลุคพรมแดงที่ดูหรูหรา และสไตล์ที่ผ่อนคลายในชีวิตประจำวันทำให้เธอกลายเป็นผู้เปลี่ยนสไตล์ที่แท้จริง นี่นี่ก้าวขึ้นสู่ดวงดาวระดับนานาชาติโดยการแสดงอันประทับใจ คู่กับคริสเตียนเบล ในภาพยนตร์ที่ได้รับคำชมอย่างล้นหลามเรื่อง The Flowers of War ในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งทำให้เธอเป็นที่ยอมรับในฐานะนักแสดงผู้มีความสามารถอันยิ่งใหญ่ นอกเหนือจากความสามารถทางภาพยนตร์แล้ว นักแสดงหญิงผู้มีสไตล์คนนี้ยังมีความหลงใหลเป็นพิเศษในการโพสท่าในชุดกุชชี่ ที่จัดวางอย่างพิถีพิถันตั้งแต่หัวจรดเท้า ซึ่งเป็นการผสมผสานอันลงตัวอย่างยิ่ง เนื่องจากเธอภูมิใจที่ได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลกให้กับแบรนด์หรูสัญชาติอิตาลีอันโด่งดังแห่งนี้ การปรากฏตัวบนโลกออนไลน์ของเธอเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงสไตล์ที่ดูซับซ้อนและโดดเด่นของเธอ ซึ่งมักจะนำเสนอคอลเลกชันใหม่ๆ และสะท้อนถึงความสวยงามอันหรูหราของแบรนด์ได้อย่างง่ายดาย การผสมผสานอันเป็นเอกลักษณ์ของความสง่างาม ความมั่นใจ และเสน่ห์ของแฟชั่นชั้นสูงของนีนี ได้ตอกย้ำสถานะของเธอในฐานะสไตล์ไอคอนระดับโลกอย่างมั่นคง ซินหลิว บนโลกออนไลน์ นักร้องเพลงป๊อปชาวจีน และอดีตสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป The Nine ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างซินหลิว แสดงความสามารถของเธออย่างต่อเนื่อง ในด้านแฟชั่นที่ท้าทายแบบแผนเพศแบบดั้งเดิมอย่างทรงพลัง ทั้งบนเวทีและนอกเวที เธอเชี่ยวชาญการแต่งกายสไตล์แอนโดรจินัส โดยเปลี่ยนจากเสื้อผ้าที่ดูจัดจ้านและเปรี้ยวจี๊ด ที่แสดงออกถึงความเป็นตัวของตนเองที่กล้าหาญ ไปจนถึงชุดสูททรงพลังที่ตัดเย็บอย่างประณีต ซึ่งบ่งบอกถึงความมั่นใจและอำนาจ แนวทางที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอในการแต่งกายก้าวข้ามบรรทัดฐานทางเพศแบบดั้งเดิม ทำให้เธอกลายเป็นกระบอกเสียงที่ทรงพลัง และไอคอนที่โดดเด่นสำหรับความหลากหลาย และการแสดงออกถึงตัวตนในโลกแฟชั่น การเลือกเสื้อผ้าที่กล้าหาญของซินหลิว สร้างแรงบันดาลใจให้แฟนคลับนับไม่ถ้วน
หยางมี่ ในฐานะหนึ่งในแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลกคนล่าสุดและทรงอิทธิพลที่สุดของโลวี ตู้เสื้อผ้าของนักแสดงหญิงชาวจีน หยางมี่ ที่จัดไว้อย่างพิถีพิถันนั้น เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงรสนิยมที่ไร้ที่ติของเธอ เต็มไปด้วยเสื้อผ้าที่ดูเรียบง่าย แต่มีสไตล์อย่างไม่อาจปฏิเสธได้ ซึ่งสื่อความหมายได้มากมาย การปรากฏตัวของเธอในงานปารีสแฟชั่นวีค สองพันยี่สิบสาม โดยเฉพาะการเยี่ยมชมร้านค้า ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ที่แพร่กระจายในวงกว้าง แสดงให้เห็นถึงความสามารถโดยธรรมชาติของเธอ ในการผสมผสานแฟชั่นชั้นสูง เข้ากับความสบายที่ดูเป็นธรรมชาติ ในระหว่างงานนี้ เธอจับคู่เสื้อครบสีขาวที่เข้ารูปอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งเน้นรูปทรงที่เพรียวบางของเธอ เข้ากับกางเกงขายาวที่ตัดเย็บอย่างประณีตเพื่อความซับซ้อน ทั้งหมดนี้เข้ากันได้อย่างลงตัวกับเสื้อโค้ทสีกากีที่ดูเก๋ไก๋ สไตล์ของเธอสะท้อนถึงความสง่างามที่ทรงพลังแต่เรียบง่าย ซึ่งตอกย้ำสถานะของเธอในฐานะผู้นำเทรนด์แฟชั่นระดับโลก และแรงบันดาลใจที่แท้จริงสำหรับความหรูหราแบบมินิมอล
หูอี้เทียน นักแสดงชาวจีนที่ยอดนิยมคนนี้ชอบสไตล์ที่ใส่สบายและหลากหลายมากกว่าชุดเป็นทางการสำหรับสไตล์ในชีวิตประจำวันของเขา ตู้เสื้อผ้าของเขาเต็มไปด้วยเสื้อเชิ้ตติดกระดุมโอเวอร์ไซส์ที่ดูเท่สบายสบาย เสื้อสเวตเตอร์อบอุ่น ที่เหมาะสำหรับวันที่ผ่อนคลาย และเสื้อฮูดดี้ที่ใส่สบาย ซึ่งบ่งบอกถึงความเข้าถึงได้ง่าย อย่างไรก็ตาม หูอี้เทียน แสดงให้เห็นถึงสายตาที่เฉียบคม ในรายละเอียดอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการยกระดับสไตล์ที่ดูเป็นธรรมชาติของเขาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเลือกสรรเครื่องประดับอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่นาฬิกาที่ซับซ้อนและแหวนที่มีสไตล์ที่เพิ่มความเนียบให้กับลุคของเขา ไปจนถึงกระเป๋าหรูหราจากดีไซเนอร์ที่ยกระดับภาพรวมของเขาในทันที เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความสบายไม่จำเป็นต้องประนีประนอมกับสไตล์ทำให้เขาเป็นบุคคลแฟชั่นที่เข้าถึงได้ แต่ยังคงดูดี
ไปลู่ นักแสดงไปลู่ ผสมผสานความสง่างามที่ไม่อาจปฏิเสธได้เข้ากับทุกชิ้นของเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ ยกระดับทุกรูปแบบของเธอ ตู้เสื้อผ้าของเธอถูกจัดวางอย่างมีกลยุทธ์ให้เน้นย้ำรูปร่างที่สง่างามของเธอ โดยมักจะประกอบด้วยกระโปรงสั้นที่ให้เห็นขาอย่างสวยงาม ชุดเดรสเปิดไหล่ที่ดึงดูดสายตาซึ่งเผยให้เห็นช่วงอก และชุดราตรีเกาะอกที่งดงามซึ่งเหมาะสำหรับงานพรมแดง แม้กระทั่งในช่วงฤดูหนาวที่อากาศหนาวเย็น ไปลู่ก็ยังคงรักษาสไตล์ที่ดูชิคเฉพาะตัวของเธอไว้ โดยเลือกเสื้อผ้าที่เรียบง่ายแต่ซับซ้อนอย่างเหลือเชื่อ ตัวอย่างที่สำคัญคือชุดสีดำล้วนที่มีสไตล์น่าประทับใจ ซึ่งจับคู่กับเสื้อแจ็คเก็ตดาวสั้นอย่างชาญฉลาด ซึ่งเน้นย้ำสัดส่วนร่างกายที่สูงโปร่งอย่างน่าอัศจรรย์ ความสามารถของเธอในการผสมผสานความสบายเข้ากับแฟชั่นชั้นสูง ทำให้เธอเป็นแหล่งแรงบันดาลใจด้านสไตล์อย่างต่อเนื่อง
หลี่เซียน นักแสดงชาวจีนผู้เป็นที่ต้องการตัวคนนี้ มีความสามารถพิเศษในการทำให้แม้แต่เสื้อผ้าที่เรียบง่ายที่สุด ดูหรูหราและประณีตได้อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงรสนิยมที่สง่างามโดยธรรมชาติของเขา หลี่เซียน ใช้เทคนิคการจัดสไตล์ที่ละเอียดอ่อน แต่มีผลกระทบอย่างมาก เพื่อยกระดับลุคของเขา ตัวอย่างเช่น เขาผสมผสานเสื้อสูทสีเทาอ่อน เข้ากับเสื้อเชิ้ตสีม่วงเข้ม และเน็กไทสีขาวได้อย่างลงตัว สร้างสรรค์ชุดที่ดูประณีตและจดจำ หรืออีกตัวอย่างคือ เขาจับคู่เสื้อเชิ้ตผ้าซาตินลายดอกไม้ติดกระดุมหน้า กับเสื้อเบลเซอร์สีดำได้อย่างเชี่ยวชาญ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของเขา ผู้ติดตามสามารถพบเห็นเขาในชุดสูทสามชิ้นแบบคลาสสิกที่ดูสง่างามได้อย่างง่ายดาย ซึ่งตอกย้ำชื่อเสียงของเขาในฐานะแฟชั่นไอคอนสุภาพบุรุษยุคใหม่
ฐานเจี้ยนซื่อ สำหรับฐานเจี้ยนซื่อ สไตล์นั้นไร้ขีดจำกัดอย่างแท้จริง ในฐานะสมาชิกคนสำคัญของบอยแบนด์จีน เอ็ม ไอ ซี เขาเข้าถึงแฟชั่นด้วยจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย โดยผสมผสานองค์ประกอบเสื้อผ้าต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างพิถีพิถัน เพื่อสร้างสรรค์ชุดที่สะดุดตาและมีเอกลักษณ์ การทดลองที่กล้าหาญของเขากับพื้นผิว ลวดลายและรูปทรง ช่วยให้เขาโดดเด่นในฐานะนักสร้างสรรค์แฟชั่นตัวจริงในวงการคนดังชาย นอกจากนี้ ฐานเจี้ยนซื่อยังคงยกระดับการแต่งตัวที่โดดเด่นของเขาอย่างสม่ำเสมอ โดยการเลือกใช้เครื่องประดับที่มีเอกลักษณ์ และมักจะเป็นแนวอวกาศ ซึ่งเปลี่ยนแต่ละลุคให้กลายเป็นเครื่องบ่งชี้ตัวตน ความทุ่มเทของเขาในการผลักดันขีดจำกัดของสไตล์เสื้อผ้าทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจที่เหนือกว่าแฟชั่นผู้ชายแบบดังเดิม
จ้าวลู่ซือ นักแสดงหญิงชาวจีน ผู้เป็นที่รักคนนี้ ได้ครองใจผู้ชมด้วยบทบาทที่น่าจดจำในซีรีส์จีนยอดนิยมหลายเรื่อง เช่น The Romance of Tiger and Rose Dating in the Kitchen และ The Long Ballad และอีกมากมาย จ้าวลู่ซือ ดึงดูดความสนใจและความรักจากฐานแฟนคลับจำนวนมหาศาล ทั้งจากการแสดงที่น่าประทับใจบนจอภาพยนตร์ และสไตล์ที่ดูอ่อนโยน และเป็นผู้หญิงอย่างชัดเจน เมื่อไม่ได้อยู่หน้ากล้อง การปรากฏตัวบนโลกออนไลน์ของเธอนำเสนอภาพลักษณ์ที่น่ารักของเสื้อสเวตเตอร์ราฟลอเรนที่ให้ความอบอุ่น ชุดเดรสถักที่ดูสง่างาม และเสื้อคาร์ดิแกนขนเฟอร์น่ารักที่เพิ่มความซับซ้อนขี้เล่น สไตล์ที่เข้าถึงได้ง่าย แต่ยังคงดูดีของเธอ เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบกับภาพลักษณ์ที่อ่อนหวาน และน่าเอ็นดูของเธอทำให้เธอเป็นแรงบันดาลใจด้านสไตล์ที่เข้าถึงได้
เอสเธอร์หยูโด่งดังไปทั่วโลกจากบทบาทการแสดงอันน่าดึงดูดใจ ในซีรีส์แฟนตาซีจีน ปี สองพันยี่สิบสอง เรื่อง Love Between Fairy and Devil เธอไม่เพียงแต่เป็นนักร้องและนักแสดงผู้มีพรสวรรค์เท่านั้น แต่ยังเป็นที่รักอย่างลึกซึ้งจากสไตล์ที่ดูเก๋ไก๋และมักจะแปลกตาอย่างน่าอัศจรรย์อีกด้วย ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ผู้เปี่ยมชีวิตชีวาของมอชิโน เธอแสดงออกถึงบุคลิกที่คีบเล่นผ่านแฟชั่นอย่างสม่ำเสมอ โดยกล้าที่จะทดลองกับเสื้อผ้าที่โดดเด่น และมีเอกลักษณ์หลากหลาย ตู้เสื้อผ้าของเธอเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ เธอจัดสไตล์ทุกอย่างตั้งแต่กระเป๋า Hello Kitty ประดับเพชรที่เปล่งประกายความสดใสเยาว์วัย ไปจนถึงชุดแอเลมาสสีสันสดใส ที่บ่งบอกถึงจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย การเลือกแฟชั่นของเอสเธอร์ เป็นการแสดงโดยตรงถึงบุคลิกที่สดใสและมีเสน่ห์ของเธอทำให้เธอเป็นแรงบันดาลใจที่แท้จริงสำหรับผู้ที่รักการแสดงออกถึงความสุขและตัวตนผ่านเสื้อผ้าของตนเอง ดีแลนหวัง นอกเหนือจากบทบาทสร้างชื่อ จากการแสดงในซีรีส์จีนเรื่อง Meteor Garden ในปี สองพันสิบแปด ดีแลนหวังได้ก้าวขึ้นมาเป็นสไตล์ไอคอนที่โดดเด่น อย่างรวดเร็วสำหรับแฟนๆทั่วโลกนับไม่ถ้วน พระเอกหนุ่มชาวจีนคนนี้มีรสนิยมแฟชั่นที่โดดเด่น โดยชอบที่จะผสมผสานสไตล์คลาสสิกเหนือกาลเวลา เข้ากับเทรนด์แฟชั่นร่วมสมัยที่เคลื่อนไหวอย่างมีชีวิตชีวา เขาแสดงออกถึงสไตล์ส่วนตัว ด้วยการชื่นชอบเสื้อผ้าที่สวมใส่สบายและเสื้อผ้าทรงหลวมๆซึ่งสะท้อนถึงลุคที่ดูเท่และผ่อนคลายอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งโดนใจกลุ่มผู้ชมที่เป็นวัยรุ่นอย่างลึกซึ้ง อิทธิพลที่เพิ่มขึ้นของเขาในโลกแฟชั่น ยังนำไปสู่การที่เขาได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ที่รับการยอมรับของหลุยส์วิตตอง ซึ่งตอกย้ำตำแหน่งของเขาในฐานะผู้ทรงอิทธิพลหลักในแฟชั่นผู้ชาย และเป็นผู้นำเทรนด์ที่น่าจับตามอง
หลิวอี้เฟย เป็นที่รู้จักทั่วโลกจากบทบาทอันเป็นสัญลักษณ์ในภาพยนตร์มูหลาน หลิวอี้เฟยไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับโลกแฟชั่นชั้นสูงเลยแม้แต่น้อย ความงามที่เย้ายวนและบุคลิกที่แข็งแกร่งของเธอทำให้เธอได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ชั้นนำมากมาย รวมถึงหลุยส์วิตตอง Dior และโชเม ซึ่งเน้นย้ำถึงเสน่ห์อันเป็นอมตะของเธอ ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ของบูการีที่ได้รับการยกย่อง เธอยังแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายที่น่าดึงดูดใจ โดยมักจะเปลี่ยนจากชุดที่ดูหรูหราอลังการที่สร้างความประทับใจ มาเป็นชุดที่ดูเก๋ไก๋และเป็นผู้หญิงอย่างเหลือเชื่อ ชุดที่ไม่ได้ออกงานเหล่านี้มักจะมีเสื้อเบลเซอร์โอเวอร์ไซส์ที่เพิ่มความทันสมัยและทันทรงพลัง รองเท้าที่มีสไตล์เพื่อความเก๋ไก๋ที่ทันสมัย และเสื้อคาร์ดิแกนที่สวมใส่สบาย เพื่อความสง่างามที่ดูเป็นธรรมชาติ เธอมักจะเติมเต็มลุคที่เนียบของเธอด้วยกระเป๋าถือที่มีสไตล์ที่เลือกมาอย่างพิถีพิถัน ซึ่งช่วยเพิ่มความหรูหราและความประณีตให้กับรูปลักษณ์ที่น่าหลงใหล
โจตงอือ นักแสดงหญิงชาวจีนผู้ได้รับการยกย่องคนนี้เป็นที่ชื่นชมทั่วโลก จากสไตล์ที่สง่างามและทันสมัยอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเธอ บนพรมแดง โจตงอุยดูงดงามราวกับภาพวาดแห่งความประณีตบรรจง เธอมักเลือกชุดราตรีที่หรูหราและงดงาม ซึ่งขับเน้นรูปร่างที่บอบบางของเธอได้อย่างละเอียดอ่อน แต่ทรงพลัง การเลือกสรรเสื้อผ้าของเธอมักสะท้อนถึงการผสมผสานความงามแบบคลาสสิก เข้ากับความทันสมัยทำให้เธอกลายเป็นขวัญใจของดีไซเนอร์ชั้นนำ เธอยังสามารถเปลี่ยนผ่านจากลุคที่เจิดจรัสในที่สาธารณะ ไปสู่ชุดลำลองที่มีสไตล์และสตรีทแวร์สุดชิคได้อย่างง่ายดาย เมื่อไม่ได้อยู่บนเวที ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสไตล์ที่ผ่อนคลาย แต่ก็ยังคงความเนียบ ความสามารถพิเศษของเธอในการสวมใส่ทั้งชุดโอตกูตู ที่ซับซ้อนและชุดธรรมดาในชีวิตประจำวันได้อย่างสง่างามเท่ากัน ได้ตอกย้ำสถานะของเธอในฐานะแฟชั่นไอคอนที่แท้จริง ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้หลายคนด้วยการปรากฏตัวที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยพลัง ทิมมี่ซู บนจอภาพยนตร์ นักร้องและนักแสดงหนุ่ม ทิมมี่ซู เป็นที่รักอย่างกว้างขวางจากเสน่ห์อันน่าดึงดูดใจ และบุคลิกเฉพาะตัวที่สะกดใจผู้ชมในทุกบทบาท แต่ในโลกแฟชั่น ดาราผู้มากความสามารถคนนี้ก็เป็นที่รู้จักอย่างเท่าเทียมกัน ในเรื่องความสามารถอันโดดเด่นในการสวมใส่เสื้อผ้าได้ทุกสไตล์ ไม่ว่าจะท้าทายเพียงใด การเลื่อนดูการปรากฏตัวบนโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาของเขา เผยให้เห็นถึงสไตล์การแต่งตัวที่หลากหลาย ตั้งแต่ชุดออตกูตัวอันวิจิตรบรรจงที่เพิ่งลงจากรันเวย์ ไปจนถึงชุดลำเอ่อ